ครับผมมังกรคิดรายงานจากสนามสุขชัยศรี อันนี้เดินทางมาถึงรายการที่2แล้วนะครับ4ยก8ดอกโอเพ่นนะครับ รายการที่2นกมีทั้งหมด3ล็อก
พี่ลงไม่ได้นะพี่ขอโทษ
3ล็อกก็24นก
บอกเขาอีโดบัตรอะไร
บัตรร้อยบัตรร้อยกับบัตร50
เออ
บัตร200บัตร200
ครับชมบรรยากาศนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ
ไม่ใช่อินโดไม่ใช่อินโด ไม่ใช่อินโด 100%
ครับชมบรรยากาศรายการที่2นะครับ4ยก8ดอก โอเพ่น จดนอกนะครับ ผมมังกรคิดรายงานจากสนามสุขชัยศรี สวัสดีเพื่อนมังกรและพี่โอนะครับ จะเริ่มรายการที่2ขั้น ยกพัดนะครับ ครับผมมังกรคิดรายงานนะครับ วันนี้นกทั้งหมดเต็มล็อกเต็มราวครับ36นก โดยรวมนะครับประมาณ นี่บัตรร้อยนะครับ จดไหนนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงของขันแรกนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ ครับบรรยากาศนะครับ4ยก7ดอกบัตรร้อยนะครับจดไหนครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนมังกรและพี่โอนะครับ ครับชมบรรยากาศนะครับ สนามสุขชัยศรีนะครับ รายงานจาก สนามสุขชัยศรีโดยมังกรคิดนะครับ อันนี้เป็นรายการที่3นะครับ4ยก7ดอก
เอา
บัตรร้อยนะครับ จดนอกนะครับ มาพบปะเพื่อนฝูงด้วยกันเล่นสนุกสนุกนะครับ นกเรา ดูความคิดความสามารถของนกนะครับ ว่านกเราขีดความสามารถที่จะไปสู่สนามอื่นหรือ บัตรแพงนะครับ ทุกตัวค่อนข้างขนค่อนข้างใหม่นะครับ มาชมบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ สภาพรวมนะครับ นกอยู่ประมาณ36นกครับวันนี้นะครับ เต็มล็อกเต็มราวนะครับ เชิญชมนะครับชมบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ จะอยู่แดดอยู่ร่มเรามีที่ร่ม ให้นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ
ครับพี่ครับหนึ่งครับ หนึ่งครับพี่ครับ หนึ่งครับ สองต่อครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับสองต่อ
ท่านมาเราดีใจนะครับ
ครับผมมังกรคิดนะครับรายงานจากสนามสุขชัยศรี ที่สนามสุขชัยศรีดำเนินการมาถึงรายการ ที่4รายการสุดท้ายแล้วนะครับ บัตร50 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นการ จดในนะครับ จดในเราก็จะเป็นบัตรแบบนี้ จดในนะครับรายการที่4บัตร50 บาท
เดี๋ยวสนามอื่นเขาจะเอาปืนมายิง
บัตร50 บาทนะครับ
จะตายก็ตรงนี้แหละน้อย กูจะตายก็ตรงนี้แหละ
ตอนนี้นกมีทั้งหมด24นกนะครับ
ไม่เป็นไรเอาเสียบเข้าไปตัว
24นกรายการที่4เป็นรายการสุดท้ายแล้วครับอันนี้ก็จะมีการจบการแข่งขัน อันนี้เริ่ม เอาผ้าคลุมกรงออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยกคัดก่อน ยกคัดเสร็จเราก็จะ ทำการแข่งขัน สนุกสนุกด้วยกันนะครับทุกอาทิตย์ สนามสุขชัยศรี สนามบ้านๆเป็นกันเองเนี่ยขาประจำนะครับเนี่ย <laughs> โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เปิดผ้าเลยครับ